สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไฟสปอตไลท์ สี่สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สี่สิบสอง นิ้ว ขนาดความกว้าง สามจุดห้า นิ้วครับผม เก้าร้อยหกสิบ วัตต์นะครับผม ใช้ไฟ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์ บอดี้ทำจากอลูมิเนียมครับผม เป็นขาด้านข้างซ้ายขวานะครับ ขาด้านข้างซ้ายขวาใช้ไฟ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ กันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด นะครับผม จะเป็นหลอดชิปครับผม หลอด สาม วัตต์ ความสว่างติดทุกหลอดครับผม จะมีสองรุ่นนะครับ ก็คือแบบตรงและแบบโค้งนะครับ สายไฟเป็นไฟสองสายแดงบวกดำลบทั่วไปครับ ต่อง่ายครับผม ไฟจะไม่มีสเต็ปนะครับ แต่ตัวนี้ผมเอาชุดรีโมทรีเลย์มารีวิว เดี๋ยวผมกดสเต็ปให้ดูครับนะครับ จะมีหลายสเต็ปให้เลือกครับผมความสว่างไกลมากครับ ประมาณ ห้าสิบถึงร้อย เมตรได้ครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เป็นไฟบาร์ออฟโรดติดหลังคาเลยติดข้างหน้าครับผม ตัวนี้ สี่สิบสอง นิ้วจะพอดีกับหลังคาด้วยครับ ขอบคุณครับ